สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน นี่ครับ
พรุ่งนี้แบบ
Royal Enfield ครับผมระหว่าง
ราคาไม่สูงอ่ะ
ระหว่างรอตัดผมครับ วันนี้อยู่ที่ร้านตัดผมลูกพี่ครับ นี่ครับ กี่สูบป๋า
สูบอ่าสองสูบ
สองสูบนะ กี่แรงม้า
ไม่รู้นะตัวนี้
หกร้อยห้าสิบไหมใช่ไหม
ใช่ใช่บอกว่า
Royal Enfield ครับผม นี่ครับ รถช่างตัดผมครับ อย่างจ้าบครับผม นี่ครับ ระหว่างรอจะได้ไม่เสียเวลาครับ รุ่นนี้จะไม่มีหม้อน้ำนะครับ นี่ครับ
oil cooler
มีแต่ oil cooler ครับ ดูไฟหน้าอย่างเท่ครับผม ไฟหน้าโคตรจ้าบเลย Royal Enfield เราไปดูฝั่งนี้กัน ส่วนท่อจะเป็นท่อคู่ครับคันนี้ นี่ครับ Royal Enfield ครับผม ปิดทะเบียนไว้ก่อน ไม่ให้เห็น นี่ครับ ระหว่างรอการตัดผมครับ สวยมากเลยนะครับ คันนี้เป็นแสนครับผม แสนกว่าเพื่อนน้องปลา
ห้าแสนกว่า
ครับเรามาดูเรือนไมล์กันครับผม รอบเครื่อง มีรอบเครื่องด้วยนะครับ นี่ครับ อย่างจ้าบครับผม ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ระหว่างรอตัดผมสั้นๆครับผม เอามอไซค์มาให้ชมกันหน่อย เรื่องความเร็วความแรงมีเครื่องสวยๆผมเอามาให้ชมหมดครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย ฝากจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย วันหยุดครับ วันนี้วันอาทิตย์